เห็นนั่นผอ.ไปเปิดตัวแอปพลิเคชัน PMK ตัวนี้
ครับ
นะคะ ก็ก่อนที่จะไปถึงตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ถามนิดนึงค่ะว่าทางโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเองเนี่ยมีแผนการนำเทคโนโลยีสารสนเทศอันนี้มาพัฒนาการให้บริการทางการแพทย์ให้กับผู้รับบริการยังไงบ้างคะ
ครับ โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับได้ตอบสนองต่อนโยบายของท่านผู้บัญชาการทหารบกนะครับ ที่จะให้ หน่วยงานต่างๆของกองทัพบกนี่ นำเอาเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับมาใช้ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ในด้านบริการทางการแพทย์นั้นนะครับ โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าของเรานะครับก็ขับเคลื่อนนะครับเข้าสู่ความเป็น Digital Transformation นะครับ ในปีนี้นะครับท่านจะเห็นโครงการใหม่ๆนะครับที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ หุ่นยนต์หรือ AI Artificial Intelligence ในการจัดยานะครับ
ค่ะ อ๋อ
หรือการใช้ เทคโนโลยีนะครับในการดูแลผู้ป่วยในหอผู้ป่วยในนะครับ
ค่ะ
การบันทึกข้อมูลทางการแพทย์ การสั่งการรักษาผ่านระบบคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็อาจจะมีการใช้ คลื่นแม่เหล็กนะครับในการรักษาภาวะซึมเศร้านะครับซึ่งเรากำลังจัดหาอุปกรณ์ไฮเทคโนโลยีนะครับมาดูแลผู้ป่วยในโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับและล่าสุดนะครับเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือ PMK Smart Application นะครับ
ค่ะก็คือสิ่งที่จะมาเพิ่มความสะดวกให้กับผู้รับบริการมากยิ่งขึ้นหลังจากที่เราได้พัฒนาเทคโนโลยีในการที่จะดูแลรักษาผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาล
ครับ
วันนี้คนที่ยังไม่เข้ามาถึงโรงพยาบาลก็จะได้รับความสะดวกสบายมากด้วย
ใช่ครับ
กับแอปพลิเคชันตัวนี้เพิ่งจะเปิดตัวไปเองนะคะตัวนี้ PMK Smart Application ใช้งานอะไรได้บ้างคะท่านผอ.คะ
ครับสืบเนื่องจากในแต่ละวันนะครับมี
ค่ะ
ผู้ป่วยนอก ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านี่จำนวนประมาณ 3,000 กว่าราย
โอ
งั้นเนี่ยเพื่อเป็นนโยบายที่เราตอบสนองต่อทางกองทัพบกที่จะลดความแออัด
้
ลดการเดินทาง
ค่ะ
ลดการรอคอย
อ่า
นะครับ ขึ้นปีที่ 70 ของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับเราภูมิใจที่จะนำเสนอ นวัตกรรมอันใหม่นะครับที่เรียกว่า
ค่ะ
PMK Smart Application นะครับ
ค่ะ
ที่จะช่วยในแง่ของให้ผู้ป่วยนั้นสามารถที่จะเข้าไปดู รายชื่อของแพทย์นะครับแล้วทำการนัดหมายกับคุณหมอ
ค่ะ
นัดวันตรวจได้นะครับหลังจากนั้นเข้ามาแล้วก็เช็คคิว ของการที่จะรอเข้าพบคุณหมอนะครับ
ค่ะ
ชำระเงิน ผ่านระบบ QR code
อ๋อชำระเงินได้ด้วย
หรือเครดิตการ์ด ครับ
อ่า
แล้วก็ สามารถที่จะ รอคิวรับยานะครับหรือกรณีที่ท่านไม่สะดวกที่จะนั่งรอรับยานะครับท่านสามารถกลับไปเราสามารถส่งไปรษณีย์
ค่ะ
ทั่วประเทศครับ